แค่พูดภาษาไทยตามมันจะยากอะไรวะ เอาจัดมาเลยไอ้ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด หูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หู คุณเดดพูลนี่เก่งจังเลยแค่ แหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน ผู้คุณอาจจะเก่ง แต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตาม คุณไม่ชนะผมหรอก ยองข่าวด่วนจากละนองและยองยะลาที่จังหวัดละนองและยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่ละนองและยองยะลา จึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชน ให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ละนองยะลองยะลาให้มาช่วยดู ถ้าคุณทำได้นี่คุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะ หัวเราะแบบนี้แสดงว่าคุณทำได้ใช่ไหม กูลืมตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่ะ